ได้อะไรอย่างเงี้ยเออด
แล้วจะกลายเป็น
ี
ผู้ชายที่เวลาเขาเข้าแก๊งเพื่อนผู้หญิงแล้วอ่ะ
เออเพื่อนก็จะอยากพามาเฮ้ยเอาแฟนแกมาดิ
จะหน้าโคบเพื่อน
เออเออ
สนุก
ชอบอะไรอย่าง
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า
เงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
เล่นกลายเป็นสนิทไปอีก
แล้วเพื่อนใช่แล้วเพื่อนจะมองเลยข้ามหน้าตาการแต่งตัวทุกอย่างแล้วก็จะบอกเลยว่าจะชมที่เขาเป็นคนดีเขาจิต
ใช่ ใช่
อืม
ใจดีอย่าง
เออ
คือเอาง่ายว่าถ้าแฟนไม่หล่อเนี่ยแสดงว่าถ้าเราควงแฟนไม่หล่อออกไปเนี่ย
งี้
คนต้องบอกว่าคนเนี้ยแฟนไม่หล่อแต่ ต้องมองแล้วว่าเขาคนนี้มีความสามารถหรืออะไรที่ดีกว่า
ใช่
ต้องมีกำลัง
ถูกต้องต้องมีดี
ต้องมี option อะไรบางอย่างที่ไม่รวยก็รวยเวอร์
ภายในอะไรบางอย่างอืม
เออเออ
อ่าใช่
รวยไปเลย
อ่า
เออ
หรือใหญ่
อะไรวะ
หน้าที่การงาน
เออ
อ่า
ยิ่งใหญ่ใหญ่โต
ยิ่งใหญ่
มีตำแหน่งใหญ่โต
นะครับผมถึงกับอึ้งไป 2 วินาที
โล่งเลยเออ เออ
เออ
นะครับผมทุกอย่างคือมันดูอย่างเล่นบอลเงี้ย
เออ
คนหล่อโดนเตะอัดหน้า
เออ
เสียเลยนะ
เออเอออะไร
อืม
แบบโหดูดิหน้าเธอเป็นไรอ่ะโหหน้าแบบเบี้ยวเลยอ่ะ
เออเออเออ
เออ
คนไม่หล่อโดนเตะอัดกี่ครั้งไม่มีใครทัก
เออ
เหมือนเดิม คือเดินออกเหมือนเดิมไม่มีใครทักเฮ้ยมึงไอ้หน้ามึงโดนอะไรมา
ยังไม่โดน ยังไม่โดนเตะอัดก็เหมือนโดนแล้ว
เหมือนเดิม
เออ
คือโดนซ้ำสามครั้งจนกำเดาไหลยังไม่มีใครถามเลย
หน้าเหมือนเดิม
กรรมการยังไม่เป่าฟาว
เออเกลียดว่ะเออว่ะ
และข้อต่อมานะครับประโยชน์ของการมีแฟนไม่หล่อนะครับคือคุณหมายถึงผู้หญิงนะฮะจะดูสวยขึ้นทันที
เออ อืม อันนี้เป็นเรื่องจริงฉันชอบ
หรอ
อ่ะดีอ่ะทำไมอ่ะ
ชอบมีแฟน
เออ
หรอ
โอ้เออไม่ต้องน่ารักมากน่ารักมากก็กินไม่ได้
อืม
เออ
อะไรอย่างนี้เออลองมาหลายทีแล้ว
เราอะไรที่
เออ
ลองดูเลยถ่ายรูปคู่คนหล่อแล้วอัพอะ
เออ เออ
เราจะหมองเราจะ
เออ
คนทักกับคนหล่อ
หมอง
ใช
อุ้ยตัว่เองใครอะเฮ้ย
อืม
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 น่ารักจังเลย
อืม
เออ
ลองถ่ายกับคนไม่หล่อเดก็ทักเราตลอดไอ้นั่น
เออ
อ่า
ก็เหมือนแบบเป็นอากาศธาตุไป
เออจริง
เออ
เนี่ยถ่ายกับผมเนี่ยโอ้ยประจำอะไม่มีใครพูดถึงเลย
หรอ
อืม
เนี่ยถ่ายคนหล่อเนี่ยคนหล่อเป็นไง โดนไหมล่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ว่าอุ้ยน่ารักจังเลยคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมโดนแย่งความ
แต่เคยลงรูปกับพี่ภาก็ไม่มีใครไลค์อะไรเท่าไหร่
ก็เหงาๆรูปนึง
ใช่ก็เป็นรูปเหงาๆเป็นรูป
โอ้ยล้อเล่น
มีไลฟ์ผมเข้าไปดู
เหงาๆที่
ปกล้อเล่น
จิ๊บ บอกฉากโกหกแล้วไลฟ์แรกเลยมาเร็วมากเลย
ปกล้อเล่น
ใคร
นี่ลงรูปคู่กัน
อ๋อเหรอ
เออ
ไลฟ์ปุ๊บเลย กระเบื้องสังกะสีราคาถูก ฝากร้าน ติดต่อเบอร์นี้
บอกเลยเจ็บปวดมากคือ
โดนบ่อย
ไม่มากดไลค์ก็ได้ไม่ว่า
เออ
ยังมาฝากร้าน
เออ
เออ
อีกเออ
นะฮะดาราหลายคนประสบปัญหานะครับนะฮะขึ้น
เออ
status เลยนะห้ามฝากร้าน
เออ
นะครับผมไอจีผมเหงาๆเข้ามาเถอะฝากกันอะไรก็ฝากไป
มันไม่ไหวจริง เออ
นะครับผมต่อมาข้อสุดท้ายนะครับผมคุณที่มีแฟนไม่หล่อนะฮะ
อยากอ่านเล่น
ค่ะ
ภูมิใจได้เลยว่าคุณนั้นผู้หญิงนะฮะ
อืม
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 ภูมิใจได้เลยนะครับว่าคุณเป็นคนที่รักคนจากภายใน
นี่
ไม่รักจากภายนอก
อ๋
อืม
นี่คือข้อดีของคุณเลย
อ เออเออ
ฉันรักเขาจากข้างใน
สุดยอด
หน้าตาเขาจะไม่ดีแต่ว่าเขามีดีข้างใน
ข้างใน
เออ
เขาเป็นเสี่ย
เขารวยมากครับ
เป็นเจ้าของนากุ้ง
ขับพอสมา เขามีดีจากข้างใน
ก็รักได้
เขาไม่ดีจากข้างใน
รักเจ้าของนากุ้งเนาะ
ก็เป็นเจ้าของนากุ้ง
วาดภาพเห็นทองเต็มคออ่ะ
ครับผมนะฮะ
เออ
งานอดิเรกโปรยงานอดิเรกให้อาหารกุ้งในบ่อ
นี่เดี๋ยวฉันเราไม่เคยคิดนะว่าเธอในหัวสมองเธอถ้ารวยต้องมีนากุ้งอะ
โด โด จริง
อะไรวะ
เฮ้ยนากุ้งรวยนะ
เออ
หน้ากุ้งนี่เป็น
เอ้า
ใช่นากุ้งรวยแต่นึกไปอย่างอื่นได้ไหมแล้วทำไมต้องเป็นนากุ้ง
อะไรที่
นั่นแหละ คือก็บอกว่าภูมิใจได้ที่คุณไม่รักคนที่หน้าตา
เออ
ที่ภายนอก
เออ
นะนั่นแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดี
อืม
นะครับผมแล้วก็มองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบ
เออ
โอ้โหคุณเป็นคนคิดจากภายในอ่ะไม่สนใจเรื่อง
อืม
เออ
ของภายนอกเลยแล้วมันจะมองข้ามเรื่องอื่นเรื่องเงินก็ไม่เกี่ยวเลยครับนะ
อืม อืม
พอเรื่องหน้าตามผ่านแล้วคุณจะมองเรื่องถึงนิสัยเรื่องของการเข้าใจ
อืม อืม
เรื่องของความคุณงามความดีแล้ว
อืมอืม
ดูเป็นเก๋ๆดูเป็นติสติสเบาๆไม่สนใจภายนอก
อารมณ์นั้น
ใช่
แต่ยุคนี้ก็หาได้ยาก
เออ
เออ
บอกเลยว่าหาได้ยากมากเพราะว่า
อืม
ยุคสมัยนี้คนเราก็ต้องไปทำภายนอกให้ดี
อืม
อืม
น่าเชื่อถือกว่าถูกไหมฮะ
อืม
คนที่หน้าตาดีแต่งตัวดีน่าเชื่อถือเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นหลายเคสแล้วที่ไปหลอกเงินเอานู่นนั่นนี่มา
อืม
ใช่
ถูกไหม
เออ
อืม
แต่คนที่หน้าตาไม่ดีก็เห็นหลายเคสแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ที่ไปปล้นไปอะไรเขาก็มี
แล้วเวลาหน้าตาไม่ดีเราควรจะพูดว่าอะไรพอ
ก็หนักกว่า
เออ
ภาพขึ้นมาตำรวจตามจับ
ก็
หน้าเหมือน
หน้า
หน้าอย่าง
โจร
ก็อย่างเงี้ยเออหน้าเป็น
นี้แหละเออ
น่ะ
อย่างงี้
บอกเลยนะฮะคนที่ไม่หล่อดูไว้นะครับรู้ไหมฮะคนหล่อกินอะไรยุคนี้
กินอะไร
กินอะไรคะ
คนหล่อกินกันเองนะครับผม
โอ้
ตัดขาเลยนะครับตรงนี้
สามอีกเออีอ่ะไหนดูซิทางบ้านเขียนอะไรมาบ้าง
เออชอบไปอ กเออ
ครับผมนะฮะข้อมูลจากทางบ้านนะครับบอกว่าจากคุณติงตองนะฮะ
เอ่ย ค่ะ
1เขาจะไม่หลงตัวเอง
อ่า
2เขาจะยอมเรามากกว่าผู้ชายหน้าตาดีๆ
อืม
ค่ะ
3เราจะดูสวยขึ้นทันที
เอานี่ลอกข้อสอบคุณมาทั้งหมด
เออ
ใช
เลยนะเนี่ย
ครับผมนะฮะ
่อย่างที่เราบอกไป
เออ
และต่อมาครับคุณส
สาลิสาสิปภา
สิปภานะครับบอกว่าข้อดีของการมีแฟนไม่หล่อคือเขาพยายามทำ
ค่ะ
ทะเลอะไรทำทุกอย่างเพื่อเรา
อ่า
เพื่อทดแทนสิ่งที่เขาไม่มีเ
อ๋อ
เออ
ขาขยันมากกว่าเดิมเพื่อ
เออจริง
ค่ะ
ไม่ให้เราน้อยกว่าคนอื่น
จริง
ถึงเขาจะไม่หล่อแต่เขาขยันเพื่อให้ครอบครัวสบาย
อ๋
เออ
โอ้แสดงว่าแฟน
อ
นี่พูดถึงแฟนตัวจริงเลยปะเนี่ย
ไปหาซื้อได้ที่ไหนแล้วอย่างเงี้ย
ใช่สงสัยนะฟังดูเหมือนแฟนตัว
อ่ะต่อมา
ต่อ
จริง
ค่ะ
มาครับคุณอะไรเนี่ยใบยันเหรอ
ใบยุ่น
ใบยุ่นใบยันแอนเจิลนั่นแหละครับ
ใบยน
ค่ะ
ผม
อืมอืม
ทำให้เราไม่เครียดเพราะเราไม่ต้องคอยระแวงรอดปากเหี่ยวปากกาไปครึ่งหนึ่งค่ะ
อ่า
อ่าก็จริงก็จร
นะฮะคุณนานี่
ิงค่ะ
ดีไปอีก
อะไรเนี่ยบอกไม่ต้องกลัวมีคนมาแย่งนะครับผม
เออค่ะ
เออ
นะฮะ
อ่ะ
แต่จริงๆนะถ้าเราแบบมีแฟนหน้าตาไม่ดีอ่ะ คือเจอมาหลายคนแล้วไอ้พวกที่มีแฟนหล่อๆเนี่ยเจ้าชู้นู่นนี่แต่พวกแบบแฟนหน้าตาไม่ดีเนี่ยเขาจะพยายามทำตัวดีเพื่อ
อืม
อืม
ให้แบบหน้าตาเขาดูดีตามแบบไปด้วยอะไรอย่างนี้เออ
อืม ใช่ใช่เออ
พูดให้เห็นภาพเลยนะฮะ
คนเราต้องมีดีอะไรสักอย่างนะคะ
เอาบางคนเนี่ยหน้าตาไม่ดีแต่พอรู้จักแล้วหล่อเลยอ่ะ
อ่าใช่ไงแต่บางคนนี่หน้าตาไม่ดีรู้จักไปก็ยังไม่ดี
เออ
โอ้ใครอะ
เออ
ใครเหรอ
เฮ้ยอย่ามองทางนี้ดิ
โอ้โหอยู่ในเคสเดียวกันเลยไม่ต้องมอง
ใครวะ
PR อะไรไปพูดไป
อ๋อเหรอ
โอ้
มีเรื่องราวดีๆนะคะเตรียมพบกับความยิ่งใหญ่สุดอลังการค่ะของรายการ SME ตีแตกในรูปแบบใหม่นะคะครั้งนี้ปรับโฉมค่ะเป็น SME ตีแตก The Final 2015 นะคะรายการแข่งขันความเป็นสุดยอด SME แห่งปีชิงเงินรางวัลมูลค่า1 ล้านบาท
โอ
เยอะมากเลยทีเดียว
้
ทำเสียงได้ดีมาก
นะคะ
เยอะเยอะ
และเป็นครั้งแรกค่ะของการนำเสนอธุรกิจผ่านรายการโทรทัศน์ในรูปแบบ Reality Contest นะคะที่จะคัดเลือกธุรกิจต่างๆจากทั่วประเทศมากกว่า 100 ธุรกิจเพื่อนำเสนอภายใต้ความกดดันของคณะกรรมการทีมเดิมที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีค่ะ
โหดมาก
นำโดยคุณ พัชระนะคะสมาลาภาค่ะ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย
อืม
อาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยค่ะโหดชายผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะคะ
ขาโหด
และคอลัมนิสต์สุดเท่ชื่อดังค่ะ อย่างพี่โหน่งวงธนนท์ชัยนรงค์สิงห์พูดเลยว่าครั้งนี้จัดเต็มจัดหนักยิ่งกว่าเดิมนะคะ เพียงแค่รอบออดิชั่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาแล้วค่ะ เมื่อผู้ประกอบการนะคะ มีเวลาในการนำเสนอธุรกิจของตัวเองให้โดนใจคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน เพียงแค่เวลา 3 นาทีเท่านั้นค่ะ
น้อยมาก
น้อยมากและเรียกได้ว่า
อืม
ลุ้นกันจนลืมเวลาเลยทีเดียวนะคะ
อืม
นอกจากความสนุกจากการนำเสนอธุรกิจของผู้ประกอบการที่เรียกได้ว่าต้องงัดทุกกลยุทธ์มานำเสนอเพื่อให้ชนะใจกรรมการแล้วนะคะ ครั้งนี้ค่ะยังเพิ่มดีกรีความมันขึ้นไปอีกกับพิธีกรฝีปากกล้า ที่จะมากความสามารถคนเดิมนะคะนาเน็กนั่นเองนะคะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรสร้างสีสันความสนุกในรายการให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ติดตามชมรายการ SME ตีแตก The Final 2015 ได้นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งออกอากาศนะคะ เทปแรกวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ทางช่องนี้ละค่ะ 1 workpoint ของเราเอง
ใช่แล
อาจารย์ธัญวัฒ
จ้าจ้า
้วค่ะ
น์เห็นแกหน้ายิ้มยิ้มอย่างนี้นะเวลาถามแต่ละคำ
เฉาะเฉาะเฉาะทั้งนั้นเลย
สุด
เป็นคำถามที่จริงแล้วตรง
นะ
อาจารย์ชัยวัฒน์นะฮะถ้าดูอยู่นะครับคุณก็อยู่ในหมวดนี้นะฮะ
มาก
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่เอาสิเดี๋ยวมัน
อะไร
อย่า
อย่าทำ
อ๋อโทษ
อันนั้นถึงขั้นอาจารย์
ดุมาก
เดี๋ยวแกตีรถมานี่เลยนะครับผม
แล้ว
โอเคคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเบรกหน้าใครที่อยากจะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นดูมีคุณค่าเพิ่มขึ้นต้องดูเพราะคนเขียนหนังสือเคล็ดลับอัพค่าตัวมาอยู่กับเราในวันนี้ค่ะพักสักครู่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
Auntie Anne's แป้ง White Super Fresh จาก Maybelline New York Modern Form Furniture